กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วเนาะ โดยมาพบพ้อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งแม่น้องน้ำผิงหรือว่าสาวบุญเนาะ กำลังจะไปเยี่ยมน้องสาวอีก หรือว่าสาวเต้าหั่นแหละ ที่เพิ่นบ่สำบาย เพิ่นอยากกินข้าวกับซี้นแห้ง ได้ซื้อไปให้เพิ่นมื้อนี้ เพิ่นสิมาซื้อน้ำเย็นๆให้อยู่ ฮ้านนี้เพิ่นปิดสองมื้อเลย เพิ่นไปไสแพ โดย ย่างมาคือเก่า พี่ย่างไปพี่ แพ สบายดีก่อน
สบายดี
<laughs> ไป ย่างพู้นไป เอ็ก สบายดีด้วยค่ะ เออ ไป ฮ้านได้ขายขนมแถบนี้ ซื้อขนมให้เอื้อยก่อนปะ เพิ่นก็ยังบ่ส่วงบ่เซา เพราะว่าหาสิได้กินยามื้อเดียวเนาะ เลยสิไปพุ้นฮ้าน ไปซื้อขนมฮ้านไอ้ขวัญมันปะ ใกล้เฮือนไอ้บ่าวจิตพู้น เพิ่นคือว่าเพิ่นขายขนมเฮือนสาวขวัญ นี่มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว ก็ทางสาวบุญก็สิลงมาเบิ่งนำเรื่อยๆ โอ้ ให้แพ เฮือนสาวขวัญนะ จำได้บ่ หือ ใช่เฮือนบ่าวจิตหลังใด เฮือนบ่าวจิต บ่แพ้ตัวฮู้บ่ เฮือนไอ้จิตหลังใด หลังนั้นบ่ เห็นบ่ หลังนั้นบ่ อ๋อ นี่เด้ พี่นะ พี่ ตัว มีน้ำส้มบ่ เออ ไปละไป นั่งรถไถสิเข้าได้เฮือนนี่บ่ โอ้ พรซื้อน้ำส้มแล้วล่ะ น้ำส้มขวดเดียวมีบ่ น้ำส้มขวดเดียวมีบ่ น้ำส้ม แม่น เออ ในน้ำส้มขวดเดียวมีแช่เย็นอยู่บ่
แช่เย็นบ่ เอาจักขวด
เอาขวดหนึ่งแล้วก็ขนม ไปซื้อเบิ่งขนมก่อน เออ ใช้ได้ได้ค่ะ ได้เพิ่นไล่เงินกันถุงเท่าไหร่ตอนนี้ เฮือนน้องสาวขวัญ ขายเครื่อง เป็นเท่าไหร่เนาะ
27,000
27,000 อ๋อ โดย ไปซื้อแล้วได้ เมือป้าเด้อขวัญเด้อ โอ้
ไปโลกบ่ได้กินลูกเอง
โอ้ เช็ดหยังกองขี้ดินนี่ โอ้ สมรังของน้ำ โอ้ ในเฮือนของหมอจิตผุ่นพ่อเพิ่นกะ หมอจิตมาแล้วบ่พ่อเอ้ย ยังบ่ได้มาบ่ อ๋อ อยากมาสุดเฮือนหมอจิตเลยมื้อนี้ มาซื้อขนมไปให้เพิ่น ไปซื้ออยู่หั่นน้องขวัญเนาะ ขวัญตา ไปซื้อสิ้นแห้งมาให้เพิ่นสองมัด ซื้อมาสามมัด น้ำทรายเอามัดหนึ่ง โอ้ เฮือนกะเซ่เฮือน แต่เขาแต่พ่อเป็นวัยรุ่นพุ้น สิหมอยสิมีแฮะ ไป ไปขึ้นไปเนาะ ไปเอ๊ะ ขึ้นไปครับ เออ จะเกือบหลายคู่แท้นี่ อยู่คนนี่ <laughs> สามคน บันได ตัว ยิ้มเป็นแป้นพู้นน่ะ ได้ยินเสียงเอื้อได้ยิ้มเลย สาวเฮือนเพิ่นกะเนาะ มาหาเพิ่นอีก เอ้ย ตัว แม่เลื่อนให้ใหม่บ่ ให้อาข้ามมาดู ไป เพิ่นทางอา อ๋อ นั่น อันนั้นเย็นไปให้เพิ่นกิน ถ้าซื้อสิ้นแห้งมาสองมัด ไป เอาข้าวไปให้เพิ่นกินเพิ่นอาไป โอ้ สิ้นแห้งไปให้ไอ้เตอพุ้นลูก เตอให้กินได้เตอ
กินได้ หอยยังไง
ให้กินได้นะครับ
กินได้ เอามาแม่รถดี
เอาเมียนเบิด
มานะแล้ว มานะ ลูกยัง
มาแล้วเขาจะ เฮ้ย บอกม่วนๆ สบายดีเอ้ยก่อน
สบายดีเด้อ ขอบใจค่ะ
ขอบใจบ่ จำได้อยู่บ่ไผนี่
จำได้อยู่เกือบจำบ่ได้
ไผ
อยู่มาไทยแหละนี่
อ๋อ ตะ
มาโถนะ
ยกรถเป็นหยัง เจ้าบ่ได้มีดอกไฟบ่
ไขบ่ได้เลย
ไขบ่ได้ ซื้อมาให้ยังไขบ่ได้อยู่ ไขด้วยอ่ะ กินได้ยานะ
ยัง
กิน
เออ เอามาเด้อ เอามาเด้อ เฮาสิยกให้เพิ่น
กินยานอนหลับอยู่ กินยานอนไม่หลับเลย
กินแล้วเป็นอะไร ดีขึ้นอยู่บ่ เบิ่งอาการเจ้าของนะ
ใครอยู่
อ่ะ ใครอยู่ นั่งลงไป เอ้ย จะเอาขนมให้กินนี่
อ่ะ อยู่เฮงเนาะ อยู่หัวผักเหี่ยว
อย่าให้มาหาอยู่บ่ มาให้มาหาคู่มื้ออยู่บ่ เอ้ย ซื้อสิ้นแห้งมาให้สองมัด ให้แม่เจ้าปิ้งให้ ตัวเฮ้ยให้อันเตอกินน้ำนะกว่า
ไอ้นี่
บ่ขนมนะตัวได้ใช้แม่กินน้ำนะ
ไม่เจอนะ
เสี่ยวตัวได้หายกับชิลายนี่ ตัวได้แฉกเตอนะ
ตัวไหนก็ได้
ตัวได้ก็ได้ ใครเนี่ยจำได้อยู่บ่
เอาเพลงหน่อยเก่ามัน เพลงหน่อยเก่าอ่ะ
กินข้าวยังมื้อนี่นะ
นี่ ก็ ลืมเลยกินยัง
ลืมได้ เอื้อยลงมาค่ำมื้อนี้เอื้อยมาหาสิมาแต่เวียก ซื้อชิ้นแห้งกับเอื้อยไปซื้อขนมมาให้กิน
ทำไมได้ชื่อจักเฮอนึง
เช้าก่อนสิซื้อให้
จักเว็บไทยสีอันของจักไอ้นางนี่นะ
โอ้ยไรบ่ ขี่เป็นบ่
เป็นนะตาย
อยู่เอาไปจัก
อยู่เอาได้ ให้ท่านกินข้าวสิกินก่อนนี่
กินอันนี้นี่กินขนมปังนี่ กินก่อน จังมีแห้งให้ไปกินนี่ก่อนนะจังห้องท้อง
โอ้เจ็บเขียวเจ็บคอ
กิน เพราะว่ามีแห้งนะมื้ออื่นเด้อซื้อมาให้กินอีก ดงว่าให้ต้องไปเบิ่งแน่ว่ากินยาบ่ได้ทำจักว่ะ
ได้แล้วยาเคยกินอยู่
เคยกินอยู่ติ เพราะว่าบ่เคย
เอ็มว่าเจ้าให้เงินให้เขาแล้วบ่แม่70 70บ่
เฮ้ย
ตื่มเห็นบ้านนี่
บ่100,000อย่าล็อกเขา
กินบ่
บ่
เอ็มมา
เอาหน้ามาเลย
เขาแม่
หายยังซื้อมาให้
ตัวกูมึงตัวเขาว่ามึงตัวว่ะตัวยังแม่น่ะ
เจ้าให้อันว่าไอ้ยานั่นชีวิตว่าเอา300,000เนาะแต่วันนี้มันบ่ได้300,000นั่น มันต้อง400,000ขึ้นไป
กูให้3 แสน30ว่าให้ประดวงวานนี่ว่ะแล้วอีบุญตืมใช้70แล้วว่า
บ่ เอายาล็อกได้ไหมเต้าเศร้า แซ่บบ่ แซ่บ
สี่พันเลยเนาะอันนึง
จักเท่าไหร่ชื่อว่ามื้อนี้พอดีบ่ได้ เพิ่นหมูแพ้ก็ยืนเบิ่งพุ่นน่ะ มากับหมูแพ้มันนี่น้ำทรายบ่มามื้อนี้
พ่อไปนอนน้ำติ
บ่ได้ไปสปานมาเฮือนพอดี
มาเลย
ปานมา หากินเบิดนี่แหละกินยาเด้อ คันบ่ดื้อนั่นเอ้ยสิมาหาใหม่อีกมื้อน
กับเอ็มกินนี่ครับไปเอามาเงี้ยวกันเนาะแม่ไปเอามาเงี้ยวเมื่อ
บ้านเขียวไปไหนเด้อ
แม่
หึ
ถ้าเขียวไปไหนได้ปะไม่นุ่มเหมือน มันใหญ่ มันใหญ่มาปีเนี่ย
บ่มีปีนี้
มันบ่มีสาวก็บอกอยู่
บ่
แล้ว
มีเพิ่นว่ายาบ่เลย
เออเพิ่นยาแล้วเพิ่นมันด่าอะไรเพิ่นสิลงหน้าอะไรเพิ่นบ่มี
มันต้องหน้าผมตกดิมาเฮ็ดบ่ได้เห็นบ่แค่บักคือบ้านทัน
โอ้เฮ็ดมามันดังค่าของน้ำเอื้อยไปจนเบิดมื้อน่ะ
บ่เฮ็ดใหญ่ยังเนาะยัง
เยอะ มีแห้งอยู่บ่กินนะ
ใครก็บ่ได้กินอยู่
เออบ่แต่ครัวเนาะใครก็บ่ได้กินอยู่
จุ่มไม่ถึงแม่เนาะ
น้ำยังซะ
แม่ถุ่มได้ที่จุ่มใช่ไหม
แน่ ได้น้ำข้าวก็มี กินได้ขวดมันหันอย่าดึกใส่แม่เด้อ ให้สิดึกใส่แม่ถุงยางนี่เป็นยังถุงยางนะ
ไม่ใช่หนีแล้ว
<laughs> ยันว่า ไปใส่เงิน กินยากินได้
นี่ไง
ทำเล็กหน่อยกลับมาอีกรอบนึง
จะมองเชื่อไหมดิ
ชั่วโมง
ค่อยไปหัวกระบาดก็
แม่นบ่ เว้าให้ชื่อจัก ตัวเฮ็ดหยังน่ะจังไปคอนบัดหัวนะ ตัวบ่ได้เฮ็ด
แล้วไปน้ำพากินเตียงกัน
แพ้หัวเอกหัว
เอาเรื่องหนุ่มเพื่อนที่อยาก
เอาตัวที่
ดึงหัวขึ้นเนี่ย
ท่านตีตีเลยหนาได้หลังวะ
ใช่อันเอามาดูอ่ะ
มันเหยียบหัวไป
กินยาก่อน
แต่แค่ที่อ่ะ
แต่แคนเอ้ยลืมมามามื่นก่อนเด้อ
แม่แก
มีบ่ เอออยากได้ไผ่แคนติ แต่เอ้ยมีเวลาไปทั้งพระธาตุโพนธาตุนี้ห้างเอ้ยสิบัวชามาให้
ให้นะ
หมูเพ่
สวัสดีน้องตัวเอากินมาทำงี้อะไรจะสักกินที่หรอก
กินอยู่บ่เมื่อเช้านี้
แม่กับเมื่อก่อนมันอยู่ไปแล้วเดียว
ฮะ
ไม่เดียว
แม่นแล้วรักกินบ่ได้บ่จ๊ะ
กินเดียว
แม่นบ่
เดี๋ยวมาให้โอ้ยกินทุกวัวว่ะ
แม่นบ่
กินเดียว
เฝ้าตัวที่
จะคนอยากยังเละเราอยากไปกินก้อยมันปลาหน้าเจ้านะดุง
เออ
กันกูมีปลากูกินนะแต่ว่ากู
ใช่ไหมพี่ฮะ ไปมา
เอาหน้าไม่เอื้อยนะครับ
อันน่ะโยเอื้อยกินยาก่อน อ่ะ จับเองดู ให้เอา
ไม่เอาไหมครับ
มาแล้วเว้ย
มีเบอร์นี่บ่ ทำเด้อทำเด้อแพ้ เก่งก็อย่างนี้เอ้ยเต้าอ่ะ กินเบิดบ่น้ำนี่
น้ำมันเอากินไม่
จักเม็ดนี่จักเม็ดนี่
สี่ที่หาตีบอกที่ค่ะ นี่คือไม่ยาไม่เก้าไม่มีอ่ะ
มิด
นี่คือเดือดมี
เนาะจำได้เลยเพียงว่าแม่ตัวจำไม่ได้ใช่ เดี๋ยวเอาลงโจกน้ำเลย โอ้เก่งดีอ่ะบางดู เอาไม่เม็ดนี่
มียา
โอ้มีน้อยๆหนึงเนาะ
หน่อย
พ่อไว้ว่าน้องมาเอามาเงี้ยวมาต้อนมือ
ผ่านแต่ว่าอันมอยมาบางแง่มาหันจงไว้เอื้อยเด้อ จงไว้
ขี่รถออกไปเอามาเงี้ยวที่นี่
จงไว้หลายอยู่บ่
มันมาบอกอื่นอ่ะ
จะแม่มันจะมาจบ มาตี้แม่ไปเอาไล่ว่าเฮาไปจบตั้งเท่าไหร่เทื่อวะ
ไม่ไปไปทางของเยี่ยม ไม่ไปทางเยี่ยมไหมคะ
ไปเอาผัวแล้วบ่ เออตัวเช้าก่อนจังไหวแอมมาผัวก็จังไหว ทำเอ้ยบ่เช้าไว้สิไหวเนาะ
ทางเครื่องคองกับผู้ยายไปทั่วเฮิดผู้ถ้ากันได้ยาก
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ใครก็บ่ได้กินเยอะติ
ผูกแขนแล้วอื่นจะผูกแขนเท่านั้น โอเคอ่ะ
แม่น้ำแม่น้องเบิ่งนะ
ใช่หรอ
จำได้อยู่ว่าเป็นไผนี่นะสองคนนี่
ไม่อยากรู้จักหมด
ฮะ
ไอ้เนี่ย
น้องสาธิต
ไม่ใช่
สาธิตลูกสาวทองหมดเด้ลูกของหมอยาวนะสบายดีเด้อทิศสบายดีกล้องป้ายลูก เออมาเบิ่งน้ำ
ก็พ่อเมียใหม่กัน
ยังบ่ฮู้เพิ่นก็ตามภาษาวัยรุ่นน่ะเนาะ
อย่ามาว่าเอาเมียมันได้งามเนาะแม่เมียเรา เอา
พี่ชอบไหมเด้อ
ไปเอ้ยสิเมื่อก่อนเด้อ มันค่ำได้เอ้ยมาค่ำได้มาแต่เวียกว่าสิไปลงมาได้ยันโตหายพี่เนาะ
หายก็หายบ่หายกัน
กินแล้วขวดมันหั่นหามดึกใส่แม่เด้อ ถ้าว่าไอ้ซัมฮู้ว่าดึกใส่แม่หั่นบัดหน้าสิบ่ซื้อมาให้กิน ให้แม่กินน้ำแน่ขนมกะ
ไหม
เจ็บคอแต่
เจ็บคอเลย
เจ็บคอได้กูว่าเจ็บเสียงเจ็บคอ
เจ็บคอ คอคอแข็งดิ
อยากกินยังบัดนี้นะ
เพ้อ
กินเพอ
มีแต่น้ำชา
มีแต่แนวยาก
เพ้อก็ปั้นคอเนี่ย
เผอก็น้ำปั่นบ่ ถ้าว่าเอื้อยได้ลงมาบ่อื่นเอื้อยสิซื้อมาให้
ถูกเกี้ยงแล้วแบบเราไปกับกลางนั่นกะ
เลยไปได้ประชุมเก่งเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> บ่มีเงินได้หาเงินยังยากคุมื้อนี่ซื้อนมน้ำผิงแน่
ใช่นี่หาเงิน
หายใช้บอกเอื้อยแน่
บอกอะไรยัง
เอาตัวที่เอ้ย ไปเอื้อยเมื่อก่อนเด้อบ่อื่นเอื้อยสิลงมาใหม่เด้อ ถ้าว่าเอื้อยว่างพังเบิ่งเอื้อยอันมาแต่เว้นเอื้อยสิลงมาหาสิชื่อเพอมาให้กิน
ว่า หน่อยหนึ่งมีย่างเต่า นอนเลย
ไปไหน
ถึงนอนได้หรอ
ไปเอื้อยเมื่อก่อนมานี่
ใจเอื้อยได้ไหม
ใจเด้อ
บอกไอ้นุ่มมือขอบใจ
เด้ออยู่ดีแห้งในบุญได้
เออ
ให้ขึ้นไหลลังเขาล้นที่เขาล้นที่ล้นขึ้นหน่อยจะพุ่น
เอาตัว
เพื่อนหน่อยพอเบิ่งแน่มันจะวันใหญ่แล้วจ้ะ
เพื่อนหน่อยโอ้เราไปแต่เพื่อนนั่นหน่อยเพราะ ไปเช้าไปเด้อน้องเด้อ
เออ
ไป ไปใช้ชิเมื่อนำบ่
เมื่อไป ไปทำไปแต่เมื่อนอนแล้วนี่
ฮะ
จะไปแต่ให้เมื่อนอนพุ่น
สิเมื่อนอนนำให้เจ้าเช้าก่อนอย่าเมื่อเด้อ กินยาอย่าดื้อกินยามันเช้าไว คนจับเจือ FC ว่า ถ้าว่ามีเงินรักษาไปไทยนี่ น้องเพิ่นสามารถหายขาดได้ อยากถึงรางวัลที่ 1 เด้ พาน้องสาวไปไทยนี่อยากไปอยู่บ่
ถือได้ครับท่านบ่าวสิได้
ยังบ่ได้ไปเอา
ห่านคำดูที่นี่ของเขาไปได้นะ
เออ หันคำซื้อห่านอย่างแน่นะ
เจือชื่อเน่าแล้ว
ซื้อน้ำ โอ้ย ไป
บ๊ายบาย เลย
เฮ็ดจุ๊บๆ มึงดูค่ะ เป็นอยู่บ่จุ๊บๆ ยังหูอยู่เลย โอ้ยเนาะ โดยกะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะทางสบุญกะมาลงมาจากเฮือนเพิ่นได้ กะผิดบ่ผิดบ่ถูกแน่กะขอโทษขออภัยทั้ง FC เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือเพิ่นว่าเด้เนาะ เป็นนำจิตพ่อแม่พี่น้อง เป็นตั้งแต่น้อยๆ พู้น อายุน้องประมาณ 10 ปลายปีเนาะ กี้เซาไปได้ช่วงหนึ่ง บัดนี้เพิ่นทางครอบครัวของน้องหั้นบ่มีเงินซื้อยาต่อยา เพิ่นก็เลยโจะก่อนช่วงหนึ่ง ทางสบุญก็บ่ฮู้หรอก ถ้าเพิ่นมาหาจั่งฮู้ว่าเพิ่นอาการดำเนินเกิดขึ้นอีก ก็มี FC เพิ่นบอกอยู่ว่าให้พาไปรักษาอยู่ไทยเด้อสาวบุญเพิ่นน่ะ ก็อยากไปอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีเวลา แล้วก็สองมาก็คือเรื่องเงินนี่แหละ เราต้องใช้ค่าใช้จ่ายหลายพอสมควร ถ้ามีก็มีแต่เอาไปยื่นยาให้ทางน้องเพิ่นกินไปก่อน พอได้อาการเพิ่นดีขึ้น โดย ปะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ โดยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ โดยคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง กราบคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ โดยสบายดีละ ปะ เมือเฮาบัดนี้ โดย